สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Net Indy กินเที่ยวไปกับคนอินดี้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่หมูกระทะปิ้งย่าง ที่ร้านบาร์บีคิวรีสอร์ทสาขาบางนานะคะ อัปเดตปีล่าสุดปี 2023 บุฟเฟ่ร้านบาร์บีคิวรีสอร์ทคนละ 320 บาทรวมน้ำดื่มแล้วนะคะ อาหารทางร้านเขาก็ยังเยอะเหมือนเดิมค่ะ ทางร้านเขาไม่ได้มีแค่หมูกระทะนะคะ มีทั้งอาหารซีฟู้ดอาหารทานเล่น อาหารสำเร็จรูป ต้มหัวปลา ต้มแซบอะไรประมาณนี้นะคะ อาหารเขาก็จะแบ่งเป็นโซนนะคะ มีทั้งโซนอาหารญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกซูชิ นะคะ แล้วก็มีก็ไอติมของหวาน แล้วยังมีเป็นพวกเนื้อสไลด์ด้วยนะคะ พนักงานก็จะสไลด์เนื้ออยู่ตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำ refill เป็น 10 อย่างให้เราเลือกเลยค่ะ เราสามารถเลือกกดทานได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกยำ ยำปูม้า ยำฮอทดอกอะไรอย่างนี้ก็จะมีพนักงานทำใหม่ๆสดๆให้เราทานเลยนะคะ ตอนนี้เราก็สั่งเป็นยำปูม้าให้พนักงานทำให้นะคะ จะบอกว่าเรามาครั้งไหนเราก็ต้องสั่งยำปูม้านะคะ เขาทำอร่อยจริงๆค่ะ ต้องมาชิมค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ อร่อยค่ะ นี่นะคะ อาหารที่เราได้แล้วนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้น ยำปูม้า ก็เป็นหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ทางร้านเขาจะมีเตา2แบบก็คือเตาปิ้งย่างซีฟู้ดและเตาย่างหมูกระทะนะคะ แต่ว่าถ้าเอาแบบ2แบบก็จะเพิ่มตังค์นะคะ ถ้าเป็นเตาหมูกระทะอย่างเดียวจะไม่เพิ่มตังค์ค่ะ ถ้าเพิ่มเตาปิ้งย่างซีฟู้ดก็จะเพิ่มตังค์99 บาทนะคะ หอยนางรมทรงเครื่องเขาออกรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวจากน้ำซีฟู้ด หวานจากน้ำพริกเผานะคะ กินกับกระเทียมเจียว แล้วก็กระถินอร่อยมากๆเลยค่ะ หมูกระทะของเขาเราชอบส่วนที่เป็นเบคอนค่ะ เวลาย่างแล้วมันจะหอม น้ำจิ้มของทางร้านก็มีหลายแบบนะคะ มีอยู่ประมาณ 4-5 อย่างนะคะ เราไม่ได้ถ่ายให้นะคะ ก็จะมีเป็นของน้ำจิ้มบาร์บีคิว น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็จะเป็นพวกน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มบาร์บีคิวของเขาจะมีรสชาติหวานนำเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบรสชาติหวานๆก็จะบอกว่าไม่อร่อยนะคะ แต่สำหรับเราเราชอบออกหวานนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ชอบหวานมาก ก็ลองมาทานกันดูนะคะ ยำปูม้าเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวหวาน แต่ก็กินยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องแกะเปลือกออกนะคะ
ถังรองน้ำ
ตอนนี้พนักงานก็กำลังหั่นหมูสไลด์อยู่นะคะ หั่นใหม่ๆสดๆ ด้านหน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ ร้านบาร์บีคิวรีสอร์ทสาขาบางนาอาหารเขาเยอะมากๆเลยค่ะ ลองมาชิมกันดูนะคะ ร้านเปิดทุกวันช่วงเย็นๆค่ะ เราว่าอาหารเขาเยอะคุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ